สวัสดีครับวัยรุ่นฟันน้ำนมทั้งหลาย คลิปนี้ลุงจะมาบอกพิกัดตกฟอสซิลสัตว์ในตำนานนะครับ เพื่อไปทำเบ็ด Relic Rod หรือก็คือเบ็ดกระดูกนั่นเองนะครับ และเกาะแรกที่เราต้องไปตกก็คือไม้วีเนีย ตกไปจนกว่าจะได้ แบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้ครับ และเกาะต่อไปที่เราต้องไปตกก็คือเกาะหิมะนั่นเองนะครับ ออกจากเกาะไม้วีเนียเลี้ยวซ้าย แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆจะเห็นเกาะหิมะนะครับ และน้องๆก็ไปยืนตกตรงนั้นจนกว่าจะได้แบบนี้ แล้วสถานีต่อไปของเราก็คืออ่าวโลสลิดนะครับ อ่าวนี้ไปง่ายมากนะครับ น้องๆออกจากเกาะแรกนะครับ ให้ขับเรือตรงไปเรื่อยๆเลย พอน้องถึงเกาะแล้วนะให้น้องๆทำการตกให้ได้แบบนี้แล้วก็แบบนี้ครับ และที่สุดท้ายที่เราต้องไปก็คืออ่างเก็บน้ำมัชโกรฟนั่นเองนะครับ ออกจากเกาะไม้วีเนียเลี้ยวซ้าย ตรงไปเรื่อยๆให้น้องๆมองทางซ้ายบนของจอไว้นะครับ พอเห็นชื่อแล้วน้องๆก็ตรงไปยังอ่างเก็บน้ำเลยนะ พอถึงเกาะแล้วให้น้องๆเดินตรงไปเรื่อยๆ ให้น้องๆตกแถวๆเรือไม้นั้นนะครับ ให้ได้แบบนี้ และหลังจากที่เราตกฟอสซิลครบแล้วนะครับ ให้น้องๆไปที่เรือเครนของดรฟินเลยนะ และก่อนคุยลุงอยากแนะนำให้น้องๆเคลียร์ช่องของแบบลุงก่อนนะ เพราะหลังจากที่เราคุยกับดรฟินสองรอบแล้วเนี่ย แผนที่จะเข้าที่ช่องแบบนี้เลยครับ ง่ายไหมง่ายไหมได้ไม่ต้องหาด้วย ให้น้องเปิดแผนที่ขึ้นมาแบบนี้ครับ สัญลักษณ์แบบนี้ก็คือรหัสเปิดถ้ำนั่นเองนะครับน้องๆ และการใส่รหัสสัญลักษณ์ก็คือให้น้องๆเรียงจากด้านซ้ายไปด้านขวาได้เลยนะ และการที่เราจะไปเกาะใหม่นั้นลุงบอกเลยว่ายากมากนะ ลุงจะเริ่มจากอ่างเก็บน้ำมัชโกฟนะครับ เพราะว่าชื่อเกาะใหม่ไม่มีขึ้นให้ใน map นะครับทำให้หายากมากลุงก็เลยทำการสำรวจมาแล้วนะว่าตรงนี้ง่ายที่สุดแล้ว ให้น้องๆออกจากท่าเรือของอ่างเก็บน้ำมัชโกฟนะครับ น้องๆก็ทำการตรงไปเรื่อยๆตามลุงแบบนี้เลยนะ ตรงไปไม่ไกลมากครับน้องๆจะเจอเกาะใหม่นะครับ และสังเกตเลยไหม มันไม่ขึ้นชื่อเกาะจริงๆอย่างที่ลุงบอกเห็นไหม และพอน้องๆเข้ามาเกาะแล้วนะครับ น้องๆก็จะเจอแท่นศิลาแบบนี้นะครับ ให้น้องๆเปิดแผนที่ขึ้นมา แล้วเรียงจากด้านซ้ายไปขวาได้เลย และพอน้องๆใส่รหัสเพื่อเข้าไปยังถ้ำแล้วนะ ให้น้องๆกระโดดลงไปเลย น้องๆก็เจอเบ็ดกระดูกสีขาวสวยงามตั้งเด่นเป็นสง่าเลยนะ และหลังจากซื้อเบ็ดแล้วเนี่ย ทางเกมเขาจะแจก Rubber นาฬิกาทรายมาให้แบบนี้ด้วยนะ อย่าลืมเช็คกันนะครับ แล้วน้องๆคิดว่าเบ็ด Relic Rod หรือว่าเบ็ดกระดูกเนี่ยเฟี้ยวฟ้าวแกงขี้เหล็กไหมถูกใจไหม เม้นบอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ดูจบแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนและเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย